สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวเบเบด อี พี ห้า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 อย่าเบอร์ดิ เออแป๊บนึงนะทุกคน อืม เอ่อแล้วก็เตรียมกรรไกรมาเรียบร้อยนะครับซึ่งผมก็ได้สั่ง เบเบลด ซึ่งผมโคตรเบียวเบเบลด ชอบเบเบลดมากเลยทุกคน อ่า ผม จะขอแสดงความยินดีกับ เด็กๆด้วยนะครับที่จะได้หยุดทั้งสองวันแต่ความโชคร้ายของผมคือ ต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบกลางภาคโน เฮ้ย ทุกคน นี่จะมีสามตัวนี้ตัวแรกซามูไรเซเบอร์ตัวที่สอง วิสาดแอโร่และตัวที่สาม ฟินิกวิง แล้วก็ โอ้ พ่อต้องใช้เอดนะทุกคนไม่โอตามาตูน เอาล่ะทุกคนไม่ต้องไปสน โอเคนะทุกคนเริ่มตัวแรกกันเลยฟินิกวิงนะครับ ซึ่งเป็นตัวสาย Attack นะครับมีการ Attack ได้ดีซึ่งผมจะเอากล่องมาอ่านดูมาดูมาอ่านดูนะครับเออ โอ้โหเสียดายมาก ซามูไรอ่ะ พี่สายเองมาเดี่ยวอ่ะ ไม่มี ฟินิกวิงแรงตีหกสิบห้าวัตต์ เดี๋ยวเริ่มประกอบฟินิกวิงกันเถอะครับ มา ฟินิกวิง แล้วก็ใส่บิดนะครับบิดดำ บิดดำเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่บิดทุกคนเนี่ยเนี่ยนะเห็นไหม เนี่ย มันแตกต่างกับไอ้ร้านซอสนั้นร้านซอสดำนะทุกคน ซึ่งแรงตีเยอะมากต่อไปคือ ซามูไรเซเบอร์ เนี่ย ซามูไรเซเบอร์เป็นสาย อืมเป็นสาย defense นะครับ ฮะ ฮะ อ๋อ เป็นสาย defense ส่วนวิสาแอโร่เพิ่งมาเจอตอนนี้นะทุกคน ซึ่ง วิสาแอโร่เป็นสาย ทำไมมันไม่ได้บอก ชิโนบุแชโร่วัด แป๊บนึงนะทุกคนผมต้อง ผมต้องดูค่าวอะ ซึ่งผมก็ต่อฟินิกวิงเสร็จ มันเป็น lasting คืออะไรก็ไม่รู้นะคน ซึ่งผมไม่รู้ว่าวิสาร็อกเฮ้ยวิสาแอโร่อยู่ตรงไหนแต่สมุไรเซเบอร์สายป้องกันนะทุกคนหรือสาย defense ที่เขาเรียกกันในภาษา Beyblade X ซึ่งทุกคน ผมดู Beyblade X ผมไม่ดู Beyblade X แต่ผมชอบเล่น Beyblade X ซึ่ง Blade Ratchet แล้วก็บิดนะครับจะเป็นอย่างนี้ ทำไมบิดแฟลต ฉันนำมานะเนี่ยฉันเก่ง เออชูบชาโด โอ้ทุกคนมันคือชูบชาโด โอ้ทำไมมันแปลกอืมว่าอยู่ทำไมแปลกๆมันชื่อชูบชาโดไม่ใช่ ซามูไรเซเบอร์โอ้ย ไม่เป็นไรทุกคนถือว่าชูบชาโดก็ถือว่ายังคล้ายๆซามูไรเซเบอร์ อืมสั่งมาสามตัวนะทุกคน แต่ความเป็นจริงผมอยากได้ชนะเอกแต่ได้มาแค่สามตัว I don't know what is happened อือ ซึ่งทุกคน ไอ้ที่ชูดำไม่ต้องพูดเลยโอ้โหเยอะมากสายก็เยอะ อืม วิสาแอโร่ โหชูเปอร์ชาโดเอ้ย ไม่น่าเลย <laughs> มันคล้ายๆซามูไรเซเบอร์ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ชูแชโด เองมีทักษะด้วยเหรอ ทุกคนสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ชุบแชเชอร์เบชาโด มัน เออมันมีอย่างนี้ได้ไงทุกคน ซึ่งเอออืม มันเกิดได้ไงทุกคน ไม่รู้นะทุกคน ฟินิกวิง ปะทะกับ ชูเปอร์ชาโด ทุกคนอันนี้คืออะไรกันแน่คือมันเป็นรอแตกหัก หรืออะไร เนี่ย ผมน่าจะไม่ใช่นะมันน่าจะเป็นตัวแบบตัวเสริมอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ Extreme Dash อืม นี่แน่นี่แน่ โอเคนะครับงั้นผมขอจบคลิปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Nawin Channel beyblade X M ลืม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  ด้วยนะครับ บ๊ายบาย